ก็สวัสดีด้วยตอนนี้อยู่กับ Code Vein น่าจะ part 2แล้ว ให้ตายเหอะ โคตรเกลียดเกม Souls มานั่งเล่นเกม Souls จริงๆจังให้ตาย ตายยังพี่ โอเคตายละ เฮ้ย มึงคนปะเนี่ย
お前も探索者か。
อ่ะคน อ่ะนายเองก็นักสำรวจเหมือนกันเหรอ
どうやら一人みたいだな。
ดูเหมือนจะมาคนเดียวนะ
俺も今回は一人で探索を行っていたのだ。
ฉันเองก็มาคนเดียวนะ
この先に進むのに
ก็
連れ合いが欲しかったところだ。
กะว่าจะไปก่อน รอเพื่อนอ่ะ
どうだろう。
เป็นไงล่ะ
今回の探索が終わるまででもいい。
ครั้งนี้มาทำงาน ร่วมมือด้วยกันไหมล่ะ
同行しないか。
สักหน่อยไหม
騙して襲うような真似はしない。
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพราะฉันจะไม่แทงข้างหลังแน่นอน
安心しろ。こんな正気が濃く、
เพราะที่เนี้ยพวกลอสมันเยอะเป็นพิเศษเลยแหละ
ロストがうろつく場所で争ったりしないさ。
มันยุ่งยากด้วย อ่ะเพราะงั้นช่วยได้เยอะเลยแหละ
それは助かる。短い間だが、よろしく頼む。
ดีใจที่ได้ไปกันนายนะ แต่ว่าไปเองเป็นใครวะอ๋อ stranger โอเค ชัดเจน มึงเป็นใครกูไม่รู้ <laughs> อันนี้ calm down
今日もよろしく。
วันนี้ฝากด้วยล่ะ โอ้โห ทำกลางดงตีน วิ่งสวัสดโอเค โอเคมีใครมาไหม โอ้โหโอ้โห ทุบทุบทุบ ทุบ ทุบอ่ะโอเคมีเพื่อนมาช่วยไม่ค่อยดีขึ้นมาหน่อย แต่สรุปนี้กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหดาบใหญ่ด้วย ตามกลับมาหน่อยอ่ะขอขวดมา ขวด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  อ่ะจิ้มจิ้มโอเคแทงหลังไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก อ่ะเคลียร์
こんなところか。
แต่ทางนี้มีอะไรบ้าง อ๋อก็ทางเดิมนี่หว่าที่เราเจอกับมัน โอเคลงบันไดมันก็เร็วดีอยู่หรอกแต่ การตรงตีเลยนะ อย่างนี้เร็วกว่าเยอะ
少し待ってくれ。
อ่ะบอกให้กูรอเหรอไม่รอ <laughs> ไปต่อ ถึง part มีค่า เซนโล1 เดือนยังไม่เคลียร์ โอ้โหเวลเวิร์ดทู
登ってみるか。
อ่ะ ป่ะปีนต่อ อ่ะมีอะไรบ้าง อ่ะค่อยๆไป
すまない。
ต้องปีน
今行く。
โทษทีนะกำลังไป อ๋อต้นไม้ อ่ะ active บัตสปริง บัตสปริง เอาเลือดไป มาแสง โอเค โอเคเราได้ต้นไม้1 EA ในนี้แล้วนี่เอาไว้ทำอะไรอ๋อไอ้บัตรเบส ได้ละ
これは
นี่มัน
まさか。
หรือว่า ก็บัตรเบสไงเพื่อน <laughs> โอเคจุดวาร์ปอยู่ตรงนี้เอ้า โอเค ได้แมปละ โอเคพักสักหน่อย มีคลิปใส่อะไรได้บ้าง ช่างมันแล้วกัน caster ใส่อะไรไม่รู้ แต่เราเล่นไอ้นี่อะไรวะเราเล่น fighter เป็นหลักอยู่แล้ว เพราะงั้นเวล <laughs> โอเคเวล5ละ
後で事情を聞かせてもらおうか。
ลุยต่อ โหซากเพียบเลย
地上まではもう少しだ。
<laughs> อีกไม่นานจะถึงข้างบนแล้วนะ มีอะไรบ้าง
あいたな。貴重な物資だ。
Queen Slayer Blade
ありがたくもらおう。
ไหน ทำอะไรได้บ้าง ลด Attack แต่ว่า อะไรอะน้ำหนักเบาลงเหรอ
不安要素は潰しておいてくれ。
ใส่ของเดิมมีอะไรดีละ คือมันใช้ stamina น้อยลงนะแต่ว่า ชอบห่อมากกว่า ข้างบนมีอะไรไหมไม่มี ขวา เฮ้ยเดี๋ยวอ้าวเฮ้ย วัดโอเคได้อยู่ โอเค วัด โอเค หวัดแรงมันก็โอเคนะแต่ แจกเลือดเพื่อนได้เอาไม่ดิแจกบัฟเพื่อน โอเคตรงนี้มีอะไรอ๋อ แต่จ่ายเลือดแบบแรงอยู่นะ เกือบจะครึ่งหลอดอะ โหและข้างนอกและข้างหน้าเสียงยังดังเลย น่าจะแบบ แขกเพียบ จะเอตัวเอง มา วัด วัดโอเคได้อยู่
足場に気をつけろ。
โอเคโอ้เฮ้ยเฮ้ย โอเคเข้าหลังได้อยู่ จิ้ม โอเค วัด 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 โอเค
終末の時が
ชาร์จเลือดต่อ
地盤を破って作った湖か。
แล้วตรงนี้มันตรงไหนวะเนี่ย
大したものだ。敵が上にいる。
อ้าวข้างบนก็มาเอาดิวัดวัด วัดวัด เสียงเหมือน อะไรมันไอ้นั่นเลยวะขู่ วัดวัดวัดโอเคเรียบร้อย เราหวดเอาแค่เอามันก็พอ เดี๋ยวนะ เห็นเหมือนเห็นมีของโอเคอยู่ตรงนี้ เอา โอเค
そんなところに。
ได้อะไร ได้ของ ลงไปมีอะไร น่าลงไปนะแต่ ไม่ดีกว่า ข้างบนมีอะไร
今行く。
อ๋อข้างบนอะไรวะ อ๋อ Rotten Meat เอาไว้เปิดแผนที่ โอเคเคลียร์ ข้างบนนี้น่าจะ boss fight นะเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนแล้วกัน เอา เดี๋ยว fuck
戻ってこられたか。
โอ้ ตกได้เฉยโอเคเดี๋ยวกลับไปรีใหม่แล้วกัน
無駄にならずに済んだな。
โอเคเก็บโซมาได้ละ ส่วนตรงนี้เอาไว้เปิดแมปแต่ข้างบน อ่ะข้างบนก็บอสแหละอ่ะไหนๆก็ไหนๆเราไปเลยแล้วกัน
何か見落としたものはないか。
เอา พูดงี้กูหันเลยนะ แหม พลาดอะไรไหม พลาดที่ตกตึกเมื่อกี้ไงล่ะเฮ้ย เอา เดี๋ยวนะมีทางลงปะวะเช็คก่อนดิ ลงไม่ได้
ここでは敵に会いたくないな。貴重な物資だ。
โอเค อ่ะแต่กล่องมันเปิดอ๋อโอเคชัดเจนตรงนี้
ありがたくもらおう。
โอเค โอเคไม่มีอะไรต้องเก็บละไปต่อเลยแล้วกัน มันไปชั้นล่างชั้นแรกสุดเลยอะที่เราเดิน เราก็นึกว่าโอ้เราพลาดอะไรเปล่าวะ เอ๊ะไม่พลาด
今行く。
อ่ะ รอละ คิดว่าน่าจะโดนตีเร็วๆนี้นี่แหละมาแล้ว
地上の光だ。
โอเคขึ้นมาข้างบนละ เหี้ย ตายกันยับเลย เดี๋ยวนะดูคุ้นๆจังวะคอนคุ้นๆโอ้ไม่นะโอลิเวอร์ <laughs> โอลิเวอร์ อ่ะ เรียบร้อยเป็นร้อยไปละ
ロストに落ちたやつは
ดูเหมือนบางคนเป็นร้อยไปแล้วนะ
二度と元には戻らない。
แล้วไม่มีทางกลับมาด้วย
迷いは捨てろ。
อย่าลังเลล่ะ ไม่ลังเลแต่ที่ถือคือไม้แป๊บ <laughs> ใช่ไหม เอาละโอลิเวอร์ บอสแรกโอลิเวอร์
さあ、これでどう攻めるか。
โอ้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  จิ้มจิ้มถอย อ่ะ บวกพาว จิ้มจิ้มเอ้า โอเค อ่ะชาร์จ
頼もしいな。
บัตรบาเรียโอเค วัดเอา โอ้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 วัดวัดวัด วัดโอเคถอย กินยารอ อะโอ้ วัดวัดกิ้ง โอ้กันไม่อยู่ โอ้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  เรียบร้อยละ เดี๋ยวยา โอเค โห หวดมวย โอ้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 
隙を見て再生しろ。
โอ้โฟกัสโฟกัสโฟกัส
再生力の残りに気をつけろ。
โอเค วัด วัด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 โอเคเดินหนี โอ้โอ้ จะตายแล้วเฮ้ยจะตายแล้วกูเนี่ย
ここからはダメージに気をつけろ。
หลบ หวดหนึ่งที
落ち着いて、冷静に。
หวดหนึ่งหวดอีกสองทีแล้วก็กิ้งหลบ ปุ๊บ หวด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 หลบ เอา โอ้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 
回避に専念。
โอ้ ชิบหายแล้วเลือด วัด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 โดนดิจบ
怪我はない。
เฮ้ย บอสตัวแรก ก็ไม่ยากนะ แต่ใกล้ตายเหมือนกันอะ ผมนะ
無事だったか。
ดูปลอดภัยดูไม่เป็นไรนะ
ところでお前たちは。
แต่ว่า เป็น ชะตากรรมของเรเวนแนนต์อะ หนีไม่พ้นหรอก
血液か。そいつには触らない方がいい。
เวสเทจเหรอ
触れたものに侵食し、
อยู่ห่างมันดีกว่า
ロストに変える危険な石だ。
ถ้ามีใครสักคนไปเก็บมันแล้วก็จะกลายเป็นลอสแน่นอน
ささやきに耳を貸すな。
อย่าไปฟังเสียงของมันล่ะ ใครก็ได้
ないんだ。
ต้องพีชีพ
血類がなければ
ถ้าไม่มีบัตรเบสแล้วก็
俺たちは。
พวกเรา อยู่ไม่รอดแน่
その子が落ち着いたらここを離れよう。
ถ้าเธอคนนั้นไม่เป็นไรแล้วก็หนีจากที่นี่กันดีกว่า โอเค
犠牲になるしかないんだ。
นี่กูต้องเก็บใช่ไหมเนี่ย อ่ะได้นะ
待て、
สภาพ
何を。
เฮ้ยจะทำอะไรนะ
手を離せ、飲み込まれるぞ。
ปล่อยมือซะเดี๋ยวโดนกลืนกินหรอก
大丈夫。
ไม่เป็นไรหรอก
あなたなら。
ถ้าเป็นเธอแล้วก็ เรียบร้อย
これは。
นี่มัน เดี๋ยวกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ที่นี่ที่ไหน <laughs> กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เดินได้อย่างเดียว
今回だけは勘弁してくれ。
แค่ครั้งนี้ทนหน่อยเถอะ
それを持っていかれたら俺は。
ถ้าเราทำไม่ได้แล้วก็
類を収めるのが保護区に住むレブナントに定められた。
เลเวลนั้นคนอื่นก็จะต้องจ่ายด้วยบัตรไงล่ะ
例外はない。
ไม่มีทางเลือกอื่นหรอกนะ โทษด้วยนะ โอเค พ่อ แม่ เอา
誰かが
ต้องมีใครสักคนที่ต้องพลีชีพหรือไงเนี่ย
犠牲になるしかないんだ。血涙がなければ
ถ้าไม่มีบัตรเบสแล้วก็
俺たちは。
พวกเราอยู่ไม่รอดแน่ อ๋อความทรงจำโอลิเวอร์
数少ない人間のほとんどが
มนุษย์อะอยู่ภายใต้การควบคุมของซิวานะ
俺たちのような野良のレブナントは
แล้ววันนั้นที่ไม่มีที่ไปอย่างพวกเราน่ะ
死人の震いで血涙を探さなく
แค่หาบัตรเวสหรือเผชิญหน้ากับความตายก็พอแล้ว
他のレブナントを
ส่วนเลเวลนั้นตัวอื่นน่ะ ปล่อยให้แม่ง พลีชีพไปเพื่อให้เราอยู่รอด เอาอะ
バチが当たったんだろうな。と
เกิดขึ้นอีกแล้วสินะ
せめて
อย่างน้อย
あいつだけで
แค่เจ้านั่น
くれれば。
ถ้าช่วยได้แล้วก็ เอาเดี๋ยวติด โอลิเวอร์แม่งคนจริง
これは
นี่มัน
あのロストの過去。
ลอสของคนนั้นเหรอ
いや、まさか。
ไม่สิ เป็นไปไม่ได้
ここは記憶の残滓。
ที่นี่คือความทรงจำ เป็นพื้นเป็นสถานที่ที่
失われた記憶がたゆたう場所。
ความทรงจำของลอสอยู่ที่นี่ถูกเก็บเอาไว้
参りましょう。
ไปข้างมุ่งหน้าไปข้างหน้าเถอะ
あの階段を進めば
ถ้าผ่านบันไดนั้นไป
元の場所に戻れます。
จะออกไปจากที่นี่ได้ เชี่ยโอลิเวอร์ โอ้แสง แยงเข้าไปในตาส่องไปนานๆเหมือนตาจะบอด
今のは
เมื่อกี้มัน
一体。
อะไรกัน
記憶。
ความทรงจำ
あの血影に刻まれていた
เป็นของคนคนนั้น
持ち主の。
ที่เหลือทิ้งเอาไว้
まさか
หรือว่า
俺も一緒に引き込まれるとは。
นี่ฉันโดนลากเข้าไปด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย ก็ใช่ไง
溶け合ったのですね。
ดูเหมือนจะเข้าไปในตัวเธอแล้วสินะ
あなた。
信じられない。
ไม่อยากจะเชื่อเลย
これもお前の力なのか。
นั่นเป็นพลังของเธองั้นเหรอ ไม่รู้กูเป็นใบ้
ついてきてくれ。
ตามมา
今は休める場所が必要だろ
เรามีที่ที่จะพักผ่อนได้อยู่นะ ถอนเลยเหรอ
う。俺はルイ。
ฉันหลุย
血涙の研究をしている。
กำลังค้นคว้าเรื่องบัตรเบสอยู่
よろしくな。
ยินดีที่ได้รู้จักนะ ลูกพี่หลุย ต่อจากโอลิเวอร์หลุยเหรอ นี่หลุยจะแตกอีกปะวะ ให้ตายเหอะ Berserk Vantage Core อ๋อ เป็น Berserker เป็นของโอลิเวอร์ เราสามารถใช้งานได้แล้ว มา ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ ที่นี่ที่ไหน
ひどい景色だろう。
เละเป็นขี้เลยใช่ไหมล่ะ อ่ะ ถอดละ
クイーンに勝利した後、
หมอกแดง
突然現れた赤い霧。
โผล่ไปทั่ว
あの霧の出現によって
ถ้า
あらゆるものが閉じ込められ、
มีใครสักคนไปติดแล้วก็
シルバが君臨するレブナント社会が誕生した。
ทุกคนติดอยู่ในหมอกแดง ทุกคนเลยต้องทำตามซิวา
霧の牢獄。霧に閉じ込められたこの世界は
ทุกครั้งที่ หมอกนั้น
いつしかそう呼ばれるようになった。
ผ่านไป นั่นคือชื่อที่ทุกคนให้ได้
血を求めて危険な瘴気の中を歩き回り、
สิ่งมีชีวิตติดอยู่ข้างใน สับสนอยู่ภายใน
何度も死に戻りながら
อยู่ภายใต้ระหว่างการตายแล้วก็
血涙を探していく毎日。
การเกิดใหม่ เรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมา โอ้ยแปลมัวแล้วด้วย
レブナントには血が必要だ。
เลเวแนนต์น่ะ ต้องการเลือดนะ
血に乾けばあの化け物
ถ้าไม่มีมันแล้วก็ จะกลายเป็นปีศาจ
ロストに変貌してしまう。
กลายเป็นลอส
お前を捕らえた連中たちもまたロストの恐怖におののき
ถ้าเลเวแนนต์พวกนายโดนจับ
血を求めた。
เพื่อทำหาเลือดแล้วก็แย่ที่สุด
ありきたりのレブナントだ。
อาจจะได้กลายเป็นเลเวนอาจจะได้กลายเป็นลอสแน่นอน
けれど
แต่ว่า
さざ波は立った。お前は正気を晴らし、血涙の泉を再生させたな。
นั่นก็แค่ช่วงแรก รู้สึกเธอจะสามารถจัดการกับเจ้านั่นได้สินะ
どこでその力を手に入れた？
ไปเรียนรู้พลังนั่นมาจากไหนล่ะ กูไม่รู้ กูเป็นใบ้
記憶の欠損か。
จำไม่ได้งั้นเหรอ
他に覚えていることは？
มีอะไรจำได้ไหม ก็กูพูดไม่ได้
珍しいな。
หายากจังเลยนะ
ほとんどの記憶を失うとは。
ปกติแล้ว
彼女もそうだったが。
มันต้องมีเหลือบ้างสิ เหมือนเธอคนนั้นอะ
しばらくゆっくりするといい。
เพราะงั้นพักก่อนแล้วกัน
ここは好きに使ってくれ。
ทำให้เหมือน อยู่เหมือนบ้านเลยแล้วกัน โอเค part 2ตัดจบตรงนี้เลยแล้วกัน แปลมั่วด้วยให้ตายเหอะ แถมต้องแปลจาก โอ้โห เล่นทั้งภาษาญี่ปุ่น อ่านอังกฤษ แล้วมาแปลไทยอีก โอ้ให้ตายเหอะ โอเค ตัดจบ part เลยแล้วกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณมาก โอเค ตัด part เลยแล้วกัน